หลังแรกกระโดดแล้วครับ มาเบ็ดเราดีเว้ย มาเลยครับผม โอ้ลงมาเจอเลยโอ้ ตัวข้างในครับตัวข้างในครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC ครับผมสวัสดียามเย็นครับก็วันนี้ออกหมายมาปักเบ็ดเหมือนเคยนะครับ คลิปที่แล้ว2คลิปนะครับผมไปปักเบ็ดดังหมายร้างนะครับพื้นที่รกร้างได้แต่ปลาช่อนตัวน้อยๆนะครับ วันนี้เปลี่ยนหมายมานี่แหละใกล้ๆบ้านครับสุดทางรักนะครับก็หมายนี้ ทุกทีน้ำท่วมแล้วก็มาดักตะคัดที่นี่แหละนะครับ ปีนี้เราไม่ทันนะครับเมื่อ2วันก่อนมีคนมาตีเหยื่อปลอมครับได้ปลาช่อนตัวเกือบโลไป3ตัวนะครับผมแต่ว่าปัญหาคือปลาเล็กมันเยอะครับวันนี้ผมตั้งใจจะไปบ่อทราย ว่าฝนมันตกเมื่อบ่ายนะครับก็ไม่ได้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาปักเบ็ดตรงนี้แหละแต่ว่าดูแล้วพื้นที่มันเป็นหญ้านะครับ หญ้าอย่างเงี้ย ไม่สามารถวางไส้เดือนได้ครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะใช้วิธีที่ FC แนะนำมานะครับก็คือการปักลอยนะครับ ไม่เคยปักนะ เขาบอกว่าให้เกี่ยวตัวไส้เดือนตรงกลางตัวครับเกี่ยวไปเกี่ยวมา2ทีแล้วก็ให้มันดิ้นผิวน้ำได้นะครับก็ลองดูนะครับ นี่วันนี้ผมได้ไส้เดือนมาเพียบเลยนะครับพอดีไปฟาร์มมานะครับแล้วผมเอาขี้วัวที่ผม เหลือโยนทิ้งกับพื้นครับ ขุดมาครับเจอแต่ไส้เดือนแหวนตัวใหญ่นั้นเลยนะครับเนี่ยตัวเป้งๆเลยนะครับเนี่ยแต่ละตัวนะครับ เห็นเลยนะครับ โอเคนะตามเพื่อนบอกอย่าให้โดนตรงนี้มันนะครับเดี๋ยวมันจะตายนะครับเขาบอกให้กลางตัวนะครับ เดี๋ยวไฟ2ทีนะครับเขาว่าอย่างนั้น ลองดูนะตามคำแนะนำเลย ไฟ2ที ให้ มันดิ้นได้แล้วก็ใส่ไว้ผิวน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ก็ปักเหมือนปลาหมอเลยนะ นี่ครับประมาณนี้ครับให้ห้อยๆอย่างนี้ครับแล้วก็ดิ้นผิวน้ำอย่างนี้นะ โอเคลองดูนะครับก็ น่าจะได้30หลังแล้วผมเอามา34ตัวมั้งผมขุดมา34ตัวก็น่าจะได้หมดแล้วเพราะว่าพื้นที่มันเดินง่ายนะครับแถวนี้ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลงานกันดีกว่าถ้าไม่โดนขโมยก่อนนะ <laughs> คนเข้าออกเยอะเหมือนกัน ท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับผมใส่เบ็ดไปถึงนู้นนะครับแล้วก็ใส่กลับมาไม่มีที่จะลงนะครับกลับมานะครับปรากฏว่ามีปลาติดละ นี่ครับ นี่ครับมาถึงมันโดดเลยครับนี่ครับ ปลาช่อนไซส์ข้อมือครับผมติดเห็นๆเลยครับ ว้า ว้านี่ครับ ใช้ได้ครับใส่เหยื่อลอยนะครับ นี่ครับผมแต้มแรกของเราวันนี้ แต่ก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะผมเดินไปมีปลาว่ายนะครับ ว่ายแบบเป็นเส้นๆเป็นทางๆนะครับ เป็นลูกๆอ่ะเป็นคลื่นๆเลยนะครับ นี่ผมนะครับน้ำมันตื้นๆครับน้ำประมาณนี้แค่นั้นแหละนะครับโอเคหนึ่งแต้มแล้ว เสร็จเหลือไม่กี่หลังนะครับผมพยายามหาที่ใส่ลงให้หมดนะครับ โอเคอันนี้สามที่เดิมเปลี่ยนเหยื่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงที่เราปักไว้ตรงแรกเลยแล้วกันเพื่อจะติดแล้ว เดี๋ยวผมเปิดกล้องไปเรื่อยๆกัน อันนี้โอ้โหอันนี้เหยื่อหมดแล้วครับ นี่ครับ โอ้น่าจะมีหลายตัวฮะใส่เนี้ย ใส่เหยื่อใหม่ก่อน ก็คืนนี้คงไม่มายามนะการถ่ายทำกลางคืน มันยากนะครับ ยากจริงมาคนเดียวมันถ่ายยากมาก ต้องถือไฟถืออุปกรณ์นะครับผมจะเอาเฉพาะปลาที่ได้นะครับส่วนใหญ่ เฉพาะปลาที่มันติดอยู่นะครับพอแล้วนะครับ นี่มันโชว์ไปกินละ ใส่ไม้ใส่ไม้ อันนี้ โอ้โหมันโชบเยอะหมดแล้วครับ <laughs> สงสัยจะต้องเดินวนอยู่แค่แถวนี้แล้วมั้ง นี่ถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วมั้ง แถบนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ เนี่ย โอ้น่าจะเป็นช่อนเล็กๆก็เยอะ ผมยังไม่ได้ใส่เพราะว่าเดินไปมันเป็นน้ำตื้นๆนะครับโอ้ เยอะเลยครับโอ้ตอนเย็นถึงเห็นชัดครับ ก็ปกติผมจะไม่ใส่น้ำลึกๆนะ ใส่น้ำตื้นๆนะครับ แต่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขอปักลึกๆแล้วกัน น้ำมันไม่ลึกหรอกแต่ว่าคือหมายถึงลึกจากฝั่งเข้าไปนะครับ ลองดู ครับตรงนี้ผมก็ปักจนเบ็ดหมดแล้วประมาณ30หลังนะครับเหลือไส้เดือนไม่กี่ตัวนะปักถึงตรงนู้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นครับตรงที่เราปักตรงแรกครับไปดูว่า เหยื่อหมดไหมเพราะเหลือเหยื่อไม่กี่ตัวแล้วไปเปลี่ยนเหยื่อด้วยนะครับ นี่คืนมันหนีเราตลอดเลย โหกบครับกบก็มี กบก็มีครับเอ๊ะแต่เหยื่อลอยๆนี่กบมันจะกินไหมนะ ยังอยู่ดีครับ ทางนี้มีไม่กี่หลังครับผมใส่ห่างๆนะครับ เหยื่อยังอยู่ดี อันนี้โหหลุดครับ เหยื่อหายครับหลุดครับ เอ็นนี่มาพันบนนี้นะครับ เบ็ดผมก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะเบ็ดเก่าๆ ใช้นานแล้ว รู้สึกว่าเหยื่อเรา จะหมดแล้ว หมดแล้วด้วยครับแงว <laughs> เหยื่อหมดครับ ท่านผู้ชม34ตัว เหยื่อหมดแล้ว เหลืออีกรังหนึ่งตรงนู้นจะโดนกินหรือเปล่าไม่รู้ถ้าโดนกินก็ต้องเก็บเป็ดกลับบ้านนะครับเพราะไม่มีเหยื่อเปลี่ยนแล้ว ตรงนี้ครับ โดนยางโดนยางโอ้ยังไม่โดนครับ โอเคครับผมยังอยู่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าครับนี่ไปแล้ว พรุ่งนี้เช้านะครับผมมาเจอกันจริงๆอ่ะเริ่มมืดละ สวัสดียามเช้าอีกครั้งนะครับผมนี่มา <laughs> ต้องสายหน่อยเพราะว่าต้องการแสงนะครับ มาเป็นไงเลยเริ่มจากริมนี้ไปไล่ไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวขอดูอย่างเดียวก่อนเนาะ มันจะได้ไวๆ อ้าวหลังแรกกระโดดแล้วครับ มาเบ็ดเราดีเว้ย มาเลยครับผม โอ้ลงมาเจอเลยโอ้ ตัวข้างในครับตัวข้างในครับโอ้โหโดนตัวแรกครับ ใช้ได้ครับวิธีการเกี่ยวเหยื่ออย่างนี้ครับผิวน้ำโอ้โห มาแล้วมาแล้วแต้มแรก โอ้นี่ครับหนองน้ำอย่างนี้ครับ มันเยอะมันเยอะเมื่อวานเราเห็นแล้วมันเยอะ โอ้โหแต้มแรกมาแล้วฝากไว้ก่อนนะผมยังไม่เก็บนะครับเดี๋ยวผมค่อยเดินเก็บ ทีเดียวเลย นะครับคงไม่หลุดหรอก <laughs> โอเคตรงนี้อีกหนึ่งหลัง แล้วเราเข้าไปทางนู้นต่อนะครับ ตรงนี้เป็นไง อันนี้เหยื่อหมดครับผม โดนดึงแต่ไม่อยู่ อันนู้นไม่มีละโอเคไปยาวไปทางนู้นครับ บรรยากาศครับน้ำค้างเต็มเลย จุดนี้นะ อันนี้ก็เหยื่อหมดครับ มันมาโฉบเฉยๆนะครับ โฉบไปนะครับหรือไม่ก็ปลาเล็กตอนครับเหลือแต่เนี่ยสากแค่นี้เอง มีหนึ่งแต้มแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เหยื่อหมดนะครับกลางคืนไม่ได้มาเปลี่ยนครับเหยื่อไส้เดือนมันต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับเวลามันหมดนะครับ ว่าจะมาแต่ว่าแบตมันหมดครับ แบตมันหมดหาที่ชาร์จไม่เจอ อันนี้มีดึงครับกระเด้งขึ้นมาบนผิวน้ำเลย ไม่อยู่ครับไม่อยู่ โอเคเลยข้ามฝั่งก่อน เป็นน้ำจะลงไปนิดนะครับ อันนี้ก็ไม่อยู่ครับผม เดี๋ยวลอยขึ้นมาเลย ปลาดึงนะครับโอ้ย ลอยขึ้นมาคนนี้เลย มาโชว์ไปเฉยๆอะ ไม่เต็มปากน่าจะเป็นปลาช่อนน้อยๆเนาะ ไป คันนี้ ก็ไม่อยู่ครับ ไม่ work เท่าไหร่นะ เพราะว่าปลากินแล้วมันลอยขึ้นมานะครับ พอดีปลา งับไม่เต็มปากเงี้ย มันก็ลอยขึ้นมานะครับ ผมว่าสู้นอนกับพื้นไม่ได้นะ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นไง ไม่อยู่ครับ โดนทุกหลังครับ แต่ไม่อยู่ครับ อันนี้เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไง โดนจนได้ครับผมนี่ครับนี่โอ้ยไอตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้สวยขอเก็บก่อนเดี๋ยวหาย โอ้โหอาการเนี่ย โดนกัดอีกแล้วครับ เนี่ย โดนกัดอีกแล้วเนี่ย สะบักสะบอมอีกแล้วครับเนาะตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้ เก็บเมื่อวาน1แต้มครับตรงนู้น1แต้มตรงนี้ครับ3แต้มนะครับสำหรับหมายนี้ หนองปลาช่อนชัดๆนะครับ ไปไปไป ไปลูกไป จุดต่อไปมันก็น่าจะอยู่แถวนี้นะ ผมไม่ประสบความสำเร็จในการปักเบ็ดในน้ำลึกๆนี้นะครับผม มักจะได้ริมๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ เหยื่อหมดครับผม แดดไม่ออกนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้นะครับผม เป็นยังไง มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง เป็นยังไงทำไมมันพันอย่างนี้ พันอย่างนี้โอ้โหเบ็ดอยู่นี่โถย พันเลยครับหลุดครับ หญ้ามันเยอะครับ <laughs> แต่ตายแล้วเอาเท่าที่ได้นะครับ <laughs> อันนี้ โอ้ดึงมานี่ครับไม่มีครับ อันสุดท้ายครับ แหวกช่องให้ปลาเข้ามา อันนี้มันจะมาเข้ามาไหม ผมแหวกช่องไว้ปลาเข้ามา ไม่มีครับผมโอเคจากจุดนี้เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนนะครับแอ่งนี้มันมีแค่นี้แอ่งนี้มันมีแค่นี้ นี่ครับ แต่ปลามันยังเยอะอยู่นะ นี่เดี๋ยวอาจจะมาซ้ำด้วยเหยื่อเขียดอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคไปเก็บของ จริงๆแล้วน้ำมันลงไปแล้วนะครับน้ำมันเริ่มลงไปแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวมันก็จะแห้งแล้วละนะ ถ้าไม่โดนรถไฟฟ้าช็อตก่อนเราคงได้มาวิทย์กันนะ <laughs> อ่ะต่อกันครับตรงนี้ จุดนี้ที่ได้ปลาเมื่อวานนะครับ น้ำลงไปเร็วเหมือนกัน หมดครับเหยื่อหมดเหยื่อหมด ตรงนี้ นี่ก็เหยื่อหมดครับ ตอนดึงลอยขึ้นกลางอากาศหมดครับไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ดึง อันนี้นะ นี่เป็นไงครับติมฟัง ตัวอะไรนอนอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้อะสิ เรียบร้อยครับ เห็นครับนี่ครับโอ้โห ว้าแจ่มแจ่มครับน้ำแค่นี้เองครับน้ำมีอยู่แค่เนี้ย มีอยู่แค่เนี้ย แต่มันต่อไปนู่นเนี่ยช่องเล็กๆนะครับ เอ๊ะก็ยังมีตัวไป มันมีแล้วแหละเมื่อวานผมมาปักแล้วว่ายกันฟบฟบฟบ แต่ว่า ไอ้ที่พันยามกินน่าจะหลุดนะ แต่ไอ้ที่ลอยๆไม่หลุดหรอกมันดึงเหยื่อเฉยๆ ใส่ไปเลย โอ้ลืมไปผมว่าจะถ่ายก่อนนี่ว่า <laughs> อีกหลังนึงมีไหม มีไหมมีบุกเข้ามาแถวนี้ไหม อ๋อมีหลังตรงนี้ อันนี้ไม่มีครับ <laughs> น้ำมันตื้นเหลือเกิน <laughs> ไม่ใช่อะไรน้ำมันลงครับเมื่อวานก็ปักพอดีละ ไปข้ามไปเฮ้ย เฮ้ยคันเบ็ดผมนี่ว่ารึบอยู่ตรงนู้นชัดเลยชัดเลย นี่ครับ ต้องเดินทางนี้ผมลืมไป ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มันส่งให้สัญญาณให้เรารู้ว่ามีปลาติดเบ็ดเรา ต้องรีบไปดูครับ ทางเดินทางนี้ครับถูกแล้วเนี่ยน้ำมันขาดนะครับ แอ่งแห้งเล็ก แอ่งนี้โดนสองตัวเลย จะมีน้ำไหลข้ามมาแค่นี้เองนะครับที่ซึมๆข้ามมา เพราะว่าจะปักตรงนี้แหละแต่ว่าดูแล้วมันไม่น่าจะมี มันจะขาดอยู่แล้วนะครับ นี่ครับมันส่งสัญญาณให้เรารู้ครับว่ามีตัวครับ เป็นไง ส่งสัญญาณข้ามฝั่งตัวแค่นี้ <laughs> ช่อนป๊อกครับผม นี่ครับช่อนป๊อกครับไซส์ข้อมือเด็กนะครับ เสร็จเราจนได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ครับอ่ะอย่างไร เดี๋ยวดิตรงนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้มีไหม อันนี้เป็นยังไง นอนอยู่กับพื้น อันนี้ผมวางเหยื่อนอนกับพื้นนะไม่ได้ตัวครับ โอเค ไปต่อไปต่อ ตรงนู้นครับเดี๋ยวบิ๊ก ไปหลังอยู่ โอเคไป อยู่ตรงไหนนู่น เดินไปนู่นข้ามไปฝั่งหนึ่ง ถึงแล้วครับผม เป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง ฮึบ นี่เฉียงมาทางนี้ เฉียงมาทางนี้ เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง อ้าวไม่มีผลงานสาวแหกช่องไว้นะครับไม่มีผลงานนะครับ อีกคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ อาการมันเป็นยังไง สายตึงๆเช่นกัน ฮึบฮึบฮึบหลุดไปครับผมไม่มีอะไร คันหญ้าหลุดไป โยนไว้ก่อน คันนี้นอนพื้นนะครับนี่ปักวางพื้น เป็นยังไงทำไมสายมันหย่อน แสดงว่าไม่มีผลงาน ไม่มีผลงานครับสายหย่อน จุดนี้ล่ะ นี่วางพื้นเหมือนกันนะครับ ผลงานเป็นไง ไม่มีครับ เอ้วางพื้นนะเนี่ย ตัวนี้ไม่มีปลาหรอผมว่าไอ้ตัวใหญ่ๆน่าจะโดน คนตีเหยื่อปลอมเอาไปกินมาละไอ้ตัวเล็กกัดเหยื่อปลอมไม่เข้าประมาณนั้น คันนี้ล่ะ ถ้า นิ่งแท้ หมดยังเนาะ จุดนี้ ขันโค้ง ขันโค้งมีการดึงเกิดขึ้นครับ แล้วผลงานล่ะ เหลือไหมอ่ะ โหพันขนาดนี้ครับ พันยับขนาดนี้ครับ ไม่เหลือครับ พันได้ขนาดนี้แสดงว่าต้องเป็นตัวดีแน่เลย นะ พันมาก้อนขนาดนี้เลย แน่หลังสุดท้ายตรงนู้นนะครับ ไป จำได้ว่าเป็นหลังสุดท้ายตรงนี้แหละ หลังสุดท้ายว่าไง เป็นยังไงครับอ้าวมีแต้มครับหลังสุดท้ายมีแต้มครับ เรียบร้อยไป โอ้โหเหลือแต่สายเนี่ยครับสายที่กัดเหยื่อปลอมไม่เข้าแล้วครับ โอ้ไม่หลุดหลุดไหมหลุด อ๋อไม่หลุดครับผมอันนี้มันหลุดเฉยๆเชือกพายของผมหลุดโอเค <laughs> ตกใจก็เช้านี้นะครับ4แต้มเนาะกี่แต้มวะ แป๊บหนึ่ง1แต้ม ตัวไซส์สวยๆ2แต้มเนาะ1 2เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เยอะนี่ว่า เดี๋ยวผมลืม ข้างล่างไซส์สวยๆ2แต้มนะครับผมแล้วก็ไซส์ป๊อก1แต้ม2แต้มนะครับ แล้วก็ไอที่ปักอยู่คันแรกก็อีกแต้มหนึ่งนะครับ5แต้มครับเช้านี้นะครับแล้วก็เมื่อวานอีกแต้มครับ6แต้มครับถือว่าหมานมากนะครับผมสำหรับหมายอย่างนี้นะครับ หมายน้ำตื้นๆตื้นๆนะครับเดินข้ามได้เลยเนี่ย น้ำประมาณหน้าแข้งกันนั่นเองนะครับ ตรงจุดที่ลึกนะครับก็เดินข้ามสบาย ผมดูแล้วน่าจะเหลืออีกเยอะนะไอ้ไซส์เนี้ยไซส์พวกเนี้ย ไอ้ไซส์ที่มันตัวครึ่งโลโลเกือบโลเขาตีเหยื่อปลอมไปกันหมดละ นะปกติจะมีคนมาตีเหยื่อปลอมนี่ไม่มีละแสดงว่าเอาไปกินกันหมดละเหลือแต่ตัวเล็กๆนะครับโอเคถือว่ามานะครับเดี๋ยวเรามาซ้ำกันใหม่ดีกว่านะ <laughs> จะได้ ครับหลุดไปหลายตัวอยู่อย่างเงี้ยหลุดแน่นอนโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดินมาเก็บคันกลับครับคันนี้เบ็ดมันอ้านะครับ นี่ครับคันที่ปักอยู่กับพื้นตรงนี้ครับแสดงว่าโดนของใหญ่ยังมีของใหญ่อยู่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ